สวัสดีครับผม มื้อนี้ผมสิพามาเบิ่งกระต่ายที่เอาเข้ามาใหม่เนาะครับ เป็นกระต่ายดำภูพานเลือด 100ครับ สิออกมา อันนี้สิเป็นตัวแม่เนาะครับ ตัวแม่สิสองตัวเนาะครับ สิมีภูพาน 1 แล้วก็ภูพาน 3เนาะครับ ภูพาน 1ก็สิเป็นสีดำครับ ส่วนแล้วก็สิมีสีงอกแซมมาจักหน่อยหนึ่งครับ แล้วก็สิเป็นภูพาน 3 ภูพาน 3กำลังกินน้ำอยู่ครับ อันนี้สิเป็นตัวแม่ทั้งสองตัวเนาะครับ ผมได้มาทั้งหมดสี่ตัว ตัวผู้สองแล้วก็ตัวแม่สองครับ เพิ่งมาฮอดมื้อวานนี้ช่วงบ่ายๆเนาะครับ กำลังกินเหยื่อกินอาหาร มื้อวานนี้เมื่อยหลายกินแต่น้ำบ่กินอาหาร เพราะว่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเปลี่ยนอาหาร ทางฟาร์มเพิ่นให้เป็นอาหารหมูเนาะครับ ตัวนี้ผมเอามาให้อาหารกระต่ายเพิ่นก็บ่ทันกินหลายปานใด แต่ว่าผมเอาให้มื้อคืนนี้ ตื่นขึ้นมายามมื้อเช้านี่ก็บ่เหลือครับ อันนี้เพิ่งเอาให้ใหม่ยามเช้า แต่ว่ากินน้ำดีครับ เมื่อวานนี้มาฮอดสงสัยสิหิวแฮงอะ กินน้ำเบิดบักหลายหนึ่งสองโต เป็นเพศแม่เนาะครับ เพศเมีย เป็นเพศเมียสองตัวแรกของฟาร์มเนาะครับ ที่เป็นกระต่ายดำภูพานเลือด 100ครับ ส่วนที่แรกที่เอามาเป็นตัวผู้ทั้งสองตัวเนาะครับ รอบนี้ผู้สองแล้วก็เมียสองเนาะครับ เป็นสี่ตัว ผมสั่งไว้นำเพิ่นตั้งแต่โดนๆแล้วครับ เพิ่งสิได้เนาะครับ ที่แรกเพิ่นสิส่งให้ก่อนสงกรานต์เนาะครับ แล้วที่นี่รถมันหยุดแล่นเนาะครับ เพิ่นก็บ่ได้ส่งให้ เพิ่นก็เพิ่งมาส่งให้มื้อก่อนนะครับ มาฮอดมื้อวานนี้ช่วงบ่ายเนาะครับ เป็นภูพาน 1กับภูพาน 3เนาะครับ ทั้งตัวแม่ครับ ตัวผู้ครับ นี่ครับ ความชัดเจนของสายพันธุ์ครับ สิเป็นภูพาน 3 แล้วก็ให้เบิ่งตัวนี้เนาะครับ เป็นตัวผู้ทั้งสองตัว อันนี้อายุสิ ตัวแม่นี่อายุสิ 2 เดือนเนาะครับ แล้วก็ตัวผู้นี่ ตัวน้อยนี่สิ 2 เดือน ตัวนี้สิ 2 เดือนกว่าครับ ตัวนี้ ผมแยกออกจากกันเมื่อคืนนี่เพิ่งเอามาใส่ เพราะว่ามันไล่ครับ ไล่กัดกัน อันนี้ผมเอามาใส่ให้ถ่ายให้เบิ่งซื่อครับ ว่าเป็นภูพาน 1กับภูพาน 3 ตัวนี้สิเป็นพี่ครับ ตัวดำนี่สิเป็นพี่ นี่ครับ ประมาณนี้ ได้มาจากภูตะวันฟาร์มเนาะครับ มีที่มาที่ไปชัดเจนเนาะครับ เพิ่นส่งมาให้ ใส่เบิ่ง นี่ครับ ผมสั่งไว้ตั้งแต่โดนๆแล้วครับ เพิ่งสิได้ เพราะว่าเพิ่นก็มีคิวหลายเนาะครับ มีคนจองไว้นำเพิ่นข้ามปีคือกันนะครับ ที่คนจองไว้นำเพิ่นนะเป็นปีๆ เพราะว่าเพิ่นเป็นเกษตรกรรายแรกๆเนาะครับ ที่ได้มาจากศูนย์ศึกษาพัฒนาภูพาน ผมก็ติดตามเพิ่นแล้วก็คุยกับเพิ่นไว้แต่โดนแล้วครับ เพิ่งสิมาได้สี่ตัวนี้เนาะครับ เพิ่นส่งมาให้เมื่อวานนี้ เพิ่งคลอดเมื่อวาน ผมก็เลยมาอัปเดตให้เบิ่งว่า กระต่ายดำภูพาน ย้ำว่าเป็นเลือด 100 เนาะครับ ของผม <laughs> บ่มีเลือด 50 บ่มีเลือด 75 เพราะของผมเลี้ยง ว่าสิเอาแต่เลือด 100 มาลงครับ เพราะว่าส่วนเลือดอื่นนั้นต้องรอติดตามว่าสิเป็นในแนวทางใด เป็นเรื่องของเนื้ออีกเทื่อหนึ่งเนาะครับ แต่ผมเอาเลือด 100 เข้ามาเพื่อสิพัฒนาสายมันก็สิได้ง่ายขึ้นเนาะครับ ว่าเฮาเป็นต้นสายมาเลือด 100 ส่วนเฮาสิเอาไปพัฒนากับตัวใดตัวใดมันก็สิได้ง่ายเนาะครับ เวลาเฮาพัฒนาสายของเฮา หรือบ่เฮาก็ทับเลือด 100 เพราะว่าเลือด 100 ผมมองเบิ่งแล้วว่าน้ำหนักมันขึ้นดีเนาะครับ น้ำหนักดีแล้วก็เลี้ยงง่ายใหญ่ไวเนาะครับ ตัวที่ผมเอามาสองตัวแรกตัวผู้นั่นก็จากพีพีฟาร์มก็มันใหญ่ไวเนาะครับ มันเห็นได้ชัดเจนว่ามันใหญ่ไว น้ำหนักขึ้นไว แล้วก็กินง่าย เอามีหยังให้ก็กิน เฟืองก็กินดี หญ้าก็กินดี อาหารก็กินดีครับ ผมก็เลยมองว่ามันเป็นกระต่ายที่พัฒนามาจากกระต่ายสี่สายพันธุ์เนาะครับ ผมก็เลยว่ามันเลี้ยงง่ายใหญ่ไว ผมก็มันตอบโจทย์ครับ สำหรับที่สิเฮ็ดกระต่ายเนื้อ ผมก็เลยสิเอามาไว้ในฟาร์มเนาะครับ เพื่อที่สิขยายพันธุ์ แบ่งให้เกษตรกรผู้ที่สนใจอีกต่อไปเนาะครับ แต่ว่าตอนนี้ยังบ่ทันได้มีแบ่งหรอกครับ เป็นเรื่องของอนาคตเนาะครับ ว่าผมสิขยายได้บ่หรือว่าจั่งใดครับ มันต่างคนต่าง ตอนนี้มีแต่มือใหม่เนาะครับ เกษตรกรของภาคอีสานเฮาที่เป็นกระต่ายเนื้อครับ เป็นมือใหม่เกือบ 100% ครับ เท่าที่ผมศึกษามา เพราะว่ากระต่ายเนื้อนี่สิเป็นของใหม่ในภาคอีสานเฮาเนาะครับ ส่วนทางภาคใต้เพิ่นก็เลี้ยงบริโภคเนื้อมาแต่ใดแต่ไรเนาะครับ ส่วนทางภาคอีสานเฮาส่วนใหญ่สิเว้าง่ายๆก็คือกินแต่กระต่ายป่าแหละเนาะครับ บัดนี้กระต่ายป่ามันบ่มีให้กินแล้วครับตอนนี้ มันก็เลยเป็นสัตว์เศรษฐกิจตัวใหม่ของภาคอีสานเฮาก็ว่าได้ ที่ศูนย์ศึกษาพัฒนาภูพานเพิ่นพัฒนามาจากสี่สายพันธุ์ เพื่อที่สิให้เกษตรกรได้มีเนื้อที่มีคุณภาพในการบริโภค หรือว่าเป็นอาชีพหลัก หรือว่าเป็นอาชีพเสริมต่อไปเนาะครับ เพราะว่าตอนนี้กระต่ายค่อนข้างที่สิมาแรงเนาะครับ ในเขตภาคอีสานเฮาเนาะครับ เพราะว่ามันบ่ทันมีผู้เฮ็ดเนาะครับ ผมก็เลยเอามาทดลองเบิ่งว่าสิออกมาในแนวทางจั่งใดเนาะครับ ผมก็ได้ติดตามไว้หลายฟาร์มเนาะครับ แต่ว่าของภูตะวันฟาร์มเพิ่นแบ่งมาให้ก่อนสี่โต ผมสั่งไว้หลายโตอยู่ครับ แต่ว่าเพิ่นก็แบ่งให้เกษตรกรที่จองไว้นำเพิ่นซุคนแหละครับ เพิ่นก็ลงคิวไว้เนาะครับ ผมก็เพิ่งได้ ผมก็สั่งตั้งแต่โดนๆ จนว่าลืมพู้นแหละครับ <laughs> เพิ่งได้มา เพราะว่าสิได้มาตั้งแต่ก่อนสงกรานต์แล้ว เพิ่นก็เพิ่งส่งให้เนาะครับ เพื่อรถมันบ่แล่นครับ ช่วงสงกรานต์มันแล่นฮอดวันที่ 10 มั้งครับ ครับผม ถ้าผมจำบ่ผิด ผมก็เพิ่งได้ ก็ถูกใจอยู่ครับ กระต่ายสี่ตัวนี้ มีแต่น้ำหนักโลกว่าขึ้นครับ สิมีตัวแม่สองตัวนี่อายุ 2 เดือน แล้วก็ตัวผู้ภูพาน 3 นี่ 2 เดือน มีตัวนี้ 2 เดือนกว่าครับ ตัวนี้สิใหญ่กว่าหมู่เลย สิไล่กัดตัวนี้ ผมก็เอาออกไว้อีกคอกหนึ่งเนาะครับ ตัวนี้ผมเอามาถ่ายเบิ่ง มันสิบ่ได้ย่างไปย่างมาหลายเทื่อ ผมก็เลย <laughs> เอามาใส่มันไล่กันจั่งซี้แหละครับ แต่ว่าตอนที่เอามานั้นใส่กรงเดียวกันมาเด้ครับ มันบ่กัดกัน เพราะว่ามันอยากแคบคือจั่งใดบุ มันก็บ่มีฮอยกัด บ่มีหยังเนาะครับ ผมก็ตรวจสอบเบิ่งแล้ว เพิ่นสิใส่มาสองชั้นเนาะครับ ชั้นใต้สิเป็นตัวผู้ ชั้นเทิงสิเป็นตัวแม่ครับ เพิ่นสิเอาตัวผู้ไว้คอกเดียวกัน เอ้ย กล่องเดียวกัน ก็บ่มีหยังหลายเนาะครับ มื้อนี้วันที่ 27 เมษายนเนาะครับ 2565 ได้กระต่ายดำภูพานเลือดร้อยจากภูตะวันฟาร์มมา ผมก็มาอัปเดตให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง ย้ำว่าเลือดร้อยเนาะครับ เพราะว่าพี่น้องที่สิมาเอาต่อจากผมในอนาคตเนาะ เพิ่นก็สิได้มั่นใจว่ามีที่มาที่ไปชัดเจน เป็นเลือดร้อยแท้บ่ หรือว่าจั่งใด ผมก็ได้ย้ำหลายๆ คลิปแล้วครับ มื้อนี้ก็มาอัปเดตให้เบิ่งว่า ฟาร์มผมมีกระต่ายดำภูพานเลือดร้อยตัวแม่แล้วเนาะครับ มีทั้งหมดสองตัวเนาะครับ ตอนนี้ <laughs> ผมก็สิหาเข้ามาเรื่อยๆ อยู่ครับ เพราะว่ามันก็จองไว้อยู่ครับ แต่ว่าเพิ่นก็ได้มาให้ส่ำนี้ก่อน ผมก็เอามาส่ำนี้ก่อนนะครับ รอบหน้าเพิ่นก็สิแบ่งตัวแม่ให้เพิ่มอยู่ เพิ่นว่า แต่ว่าก็รอคิวคือกันครับ <laughs> เพิ่นก็แบ่งให้หลายๆ คนเนาะครับ สิเอามาให้ผมผู้เดียวก็บ่ได้ เพิ่นก็แบ่งให้ทุกคนที่จองไว้ครับ แต่ผมก็จองไว้โดนแล้ว จนว่าผมลืมคือกัน <laughs> บ่มีหยังหลายเนาะครับ มื้อนี้มาอัปเดตให้พี่ให้น้องได้เบิ่งครับผม สวัสดีครับ